เมื่อพูดถึงการเร่งพัฒนาประเทศหนึ่งในปัจจัยที่มักจะถูกหยิบยกมาว่าควรจะต้องเพิ่มขึ้นก็คืองบประมาณในการวิจัยและพัฒนา แต่ดูเหมือนสำหรับประเทศไทยจะเป็นเพียงการฝันกลางวันหรือไม่วันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะพูดถึงกันมานานนะคะตกลงเป็นแค่ความฝันตอนกลางวันหรือเปล่าคะ
ทุกรัฐบาลนะครับทุกรัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับวิจัยพัฒนานั่นคือนโยบายรัฐบาลที่แถลงอยู่เรื่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วรัฐบาลสัญญาอย่างโน้นอย่างนี้จะเพิ่มงบวิจัย สุดท้ายได้เพิ่มกันจริงหรือเปล่าจะทำวิจัยกันแน่หรือเป็นแค่ฝันกลางวันครับ
ก่อนอื่นคงต้องดูก่อนว่าแล้วงบประมาณที่ใช้ในการวิจัยและพัฒนาปัจจุบันของไทยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คุณณัฐาครับการวิจัยพัฒนาในประเทศไทยนะครับก็มีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นนะครับโดยรวมเอาเงินของรัฐบวกกับเงินของเอกชนแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับจาก 20,000 กว่าล้านในปี 2552 นะครับถึง 2554 เพิ่มขึ้นถึงประมาณ 41,000 ล้านบาทถือได้ว่าเพิ่มขึ้นเร็วพอสมควร แต่อนิจจานะครับถ้าไปเทียบดูกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันเกาหลีใต้นะครับเขาอยู่ที่ 4% ของ GDP นะครับญี่ปุ่นอยู่ที่ 3.6% GDP ไต้หวันเกือบๆ 3% แม้แต่มาเลเซียนะครับก็ยังอยู่ที่ 1% GDP ของไทยอยู่เพียง 0.37 ยังไม่ถึง 0.4% GDP เลยครับคำถามจึงเกิดขึ้นว่า แล้วเราจะต้องทำมาค้าขายนะครับส่งออกต่างๆมากมายเรามีอะไรแปลกใหม่ที่จะผลิตสินค้าผลิตบริการของเรา มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าประเทศไทยไม่ลงทุนวิจัยพัฒนาแล้วก็มีหลักฐานชัดนะครับว่าประเทศไหนๆนะครับจะก้าวไปสู่ประเทศพัฒนาแล้วได้จะต้องลงทุนวิจัยพัฒนามากกว่าในระดับที่เราทำหลายเท่าตัวครับคุณณัฐาครับ
แต่ที่ผ่านมาน่าจะมีการตั้งเป้าหมายบ้างใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเราจะตั้งงบวิจัยและพัฒนาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
คุณณัฐาครับถูกต้องเลยครับรัฐบาลหลายสมัยนะครับให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนานะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายกันไว้ สวยหรูพอสมควรนะครับเช่นบอกว่าปี 2559 นะครับบอกว่าเราอยากจะลงทุนวิจัยพัฒนา 1% ของ GDP แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ 2564 อีก 6 ปีหลังจากนี้นะครับจะลงให้ได้ 2% GDP ซึ่งก็แปลว่าแซงหน้าจีนแซงหน้ามาเลเซียเลยนะครับแล้วก็จะได้สัดส่วนการลงทุนของรัฐ 30 ให้เอกชนลง 70 นะครับนี่คือความฝันของรัฐบาลไทยมาหลายยุคหลายสมัย มาถึงรัฐบาลปัจจุบันนะครับรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ท่านปัจจุบันท่านขยันขันแข็งท่านตั้งเป้าแล้วท่านพยายามทำหลายอย่างด้วยนะครับเช่น รัฐบาลจะตั้งกองทุนวิจัยพัฒนาโดยใช้กำไรจากรัฐวิสาหกิจเข้ามาสมทบ 1.5% ของกำไรนะครับและก็ได้ออกมาตรการไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการให้หักภาษีเพื่อทำวิจัยพัฒนาได้จากเดิมหักได้ 200% ของค่าใช้จ่ายหักได้แล้วนะครับตอนนี้ 300% แล้วรัฐบาลปัจจุบันได้พยายามทำหลายอย่าง แต่จะพอหรือเปล่าครับ
ถ้าดูเป้าหมายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในเชิงปฏิบัติเนี่ยสวนทางกันไหมคะอาจารย์
จะต้องดูนะครับว่าถ้าอยากจะได้ปีหน้า 1% แต่ลงทุนกันในระดับปัจจุบันนะครับเช่นปัจจุบันเอกชนลงทุนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สำหรับการทำวิจัยพัฒนาปีละ 8.4% เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับภาครัฐก็ลงทุนเพิ่มขึ้นปีละประมาณ 7% นะครับ แต่ GDP เราก็โตไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะดูว่างบวิจัยต่อ GDP มันจะเพิ่มขึ้นได้สักเท่าไหร่นะครับถ้ามาดูการทำนายนะครับโดยคุณณัฐสิทธิ์รักเกียรติวงศ์นะครับนักวิจัยจาก TDRI ก็จะพบว่าถ้าจะได้ 2% นะครับต้องไปถึงปี 2590 นะครับ ซึ่งไปไกลมากนะครับไม่ได้เหมือนกับที่รัฐบาลบอกว่าจะได้ในปี 2564 คือช้ากว่าที่รัฐบาลอยากจะได้ไปเกือบ 25 ปีนะครับ
หมายถึงว่าถ้าไปตามเรื่อยๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้เร่งเครื่องงบวิจัยและพัฒนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับและแม้กระทั่งนะครับปีหน้าบอกว่าอยากจะได้ 1% นะครับ 1% นั้นก็ยังจะไม่ได้นะครับถ้าไปเรื่อยๆแบบนี้ 2564 นะครับจะได้ 0.62% แต่ถ้าอยากจะได้ 1% ต้องอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปอีก 56,000 ล้านบาทมากกว่าที่ลงในปัจจุบันครับ
แต่ก็เห็นเป้าหมายของรัฐมนตรีท่านปัจจุบันนะคะที่ต้องการจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนของภาคเอกชนจะทำยังไงให้เกิดขึ้นได้จริงๆคะ
จริงๆตั้งเป้ามานานแล้วนะครับว่าอยากให้เอกชนลง 70 นะครับเพราะเชื่อว่าเอกชนลงแล้วทำให้เกิดของที่ไปขายได้มากกว่าที่ภาครัฐลงกันนะครับก็เลยตั้งเป้าว่าให้เอกชนลงกัน 70% ตั้งกันมานานนะครับแต่ถ้าทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอกชนจะได้ 70% นะครับไม่ใช่ปี 2564 อย่างที่รัฐบาลอยากจะเห็นกัน นู่นแหละครับปี 2618 นะครับแต่ถ้าเกิดนะครับจะให้ได้เอกชน 70% นะครับแล้วได้งบวิจัย 1% ของ GDP ด้วยนะครับในปี 2564 ก็จะต้องให้เอกชนลงทั้งหมดนะครับ 56,000 ล้านที่พูดกันเมื่อสักครู่นี้ต้องเป็นเอกชนลงทั้งหมดจึงจะได้เป็นสัดส่วนตามที่ต้องการครับ
แล้วในรูปแบบการลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดภาคเอกชนให้เข้ามาร่วมงานวิจัยและพัฒนาได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ที่ผ่านมานะครับก็ยังดึงดูดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีมาตรการบางอย่างเช่นใช้ภาษีให้เอกชนหักได้ 200% แล้วตอนนี้ปรับเป็น 300% นี่แหละครับตัวนี้หวังว่าจะช่วยดึงดูดได้แต่ถ้าเราจะดูกันว่าต่างประเทศเวลาเขาดึงดูดการลงทุนให้เอกชนทำเขาทำกันยังไงครับก็มี 3-4 วิธีนะครับอย่างแรกนะครับวิจัยพัฒนาเน้นเอกชนทำไม่ใช่ให้รัฐทำอันนี้ถูกต้องนะครับแต่ประเด็นของประเทศไทยก็คือเอกชนจะลงเงินก็บอกว่ารัฐไม่เห็นลงเลย พอรัฐจะลงนะครับรัฐก็บอกเอกชนไม่เห็นลงเลยก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาสุดท้ายไม่มีใครลงเงินนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ต่างประเทศทำกันก็คือเน้นให้บริษัทขนาดใหญ่ลงเยอะเพราะเป็นคนที่มีความพร้อมมากกว่านะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้ก็อาจจะทำได้ในประเทศไทย ต่างประเทศก็ชอบเน้นให้บริษัทต่างชาติในประเทศตัวเองทำวิจัยกันด้วย แต่กรณีของประเทศไทยนะครับ บริษัทต่างชาติเยอะแยะ แต่เขาไม่ทำวิจัยในประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นคาดหวังยากจะเน้นให้อุตสาหกรรมไฮเทคทำอุตสาหกรรมไฮเทคในประเทศไทยก็เป็นของต่างชาติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นของประเทศไทยมีตัวที่เป็นไปได้ตัวเดียวก็คือเน้นให้บริษัทใหญ่ทำในเวลาเดียวกันก็ควรต้องให้บริษัทเล็กที่มีนวัตกรรมสูงๆช่วยทำวิจัยอีกก้อนหนึ่งด้วยจะได้ช่วยหนุนเสริมกันนะครับ
ควรจะมีข้อเสนอแนะอะไรจากภาครัฐเพื่อที่จะดึงดูดให้ภาคเอกชนเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องลงทุนในงานวิจัยและพัฒนามากขึ้นคะ
ต้องมีกลไกในการระดมทุนจากภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันทำยังไงไม่ให้รัฐเกี่ยงรอเอกชน เอกชนไม่เกี่ยงนะครับไม่ต้องรอรัฐจึงจะทำให้เกิดการลงทุนวิจัยพัฒนาให้ได้ซึ่งเรื่องนี้ขอติดไว้นะครับแล้ววันต่อไปมาขยายว่าจะทำให้เกิดการลงทุนทั้งรัฐทำเอกชนทำร่วมมือกันได้อย่างไรครับ
เป็นทางออกที่คนก็คงอยากจะรอฟังนะคะว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ความฝันที่จะเห็นงบวิจัยและพัฒนาเป็นเพียงความฝันกลางวันนะคะเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ประเทศพัฒนา ได้มีเศรษฐกิจที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ